ช่วยอาม่าครับอาม่าที่สมุทรสาครทำเงินกว่าครึ่งล้านหายครับเป็นเงินสดๆเลยนะครับไปถอนจากธนาคารมาปรากฏว่าเงินนี้เนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายและจะเอาไปทำบุญด้วยแต่หายไปครับคุณผู้ชมครับ อาม่าวันดีแซ่โซครับวัยแปดสิบห้าปีเป็นชาวตำบลพันท้ายนรสิงห์ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อาม่าเล่าให้ฟังบอกว่านี่ฮะรถคู่ใจของอาม่าเลย เช้าวันอาทิตย์ได้ขี่รถคู่ใจคันนี้เป็นรถที่มอเตอร์ไซค์ดัดแปลงเป็นสามล้อเนี่ยแหละครับออกจากบ้านพักเพื่อไปใส่บาตรในซอยถัดจากซอยบ้านอาม่าไป ก่อนออกจากบ้านอาม่าก็เอากระเป๋าผ้าใบใหญ่ครับมีเงินสดอยู่ในนั้น หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทครับ
ค่ะ
หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทเอาไว้เบาะหลังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจะมีเบาะด้านหลังไว้เป็นที่ใส่ของ
อืม โอ้ อาม่าพกเงินเยอะเลยนะคะ
อาม่าพกเงินเยอะฮะ
ค่ะ
อาม่าบอกว่าจะเอาไปใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะขับรถไปออกจากซอยนี้แต่ขี่มาได้สักพักหนึ่งครับขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้มาได้สักพักปรากฏว่าหันไปเห็นเอ้ากระเป๋าที่พกเงินเนี่ยหกแสนแปดหมื่นหกพัน
อืม
บาทมันหายไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็เลยย้อนกลับไปเส้นทางเดิมที่ขี่มา
อืม
อาม่าขี่ด้วยความเร็วประมาณนี้จริงๆครับ
ค่ะ
อ่ะไปฟังเสียงอาม่ากันดูครับ
ก็นั่งขับออกไปก็ ไปกงกลางทางกงแล้วก็ทำกระเป๋าก็ยังอยู่ แล้วไปอีกหน่อยมาทำไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วก็ลงมาตายแล้วกูตายแล้วหมดตัวแล้วตายแล้วก็ลงมาดูก็ไม่มีก็ขับย้อนกลับมา มากลางทางนึกว่ามันจะหล่นอยู่มันไม่อยู่แล้วมันกระเป๋ามันใหญ่แค่นี้ ก็เลยกลับไปก็ไปหาลูกสาว กับลูกสาวไปบอกลูกสาวอย่างงี้งี้งี้เราเงินหายก็กลับมาแจ้งความ
เนี่ยแหละครับพอไปแจ้งความตำรวจก็เลยมาช่วยอาม่าตามหากระเป๋านะครับที่มีเงินสดเยอะขนาดนั้นนะครับก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบที่ศูนย์รถปากซอย
ค่ะ อืม
พบว่าเออกล้องวงจรปิดนั้นเห็นเลยว่าอาม่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา แล้วก็ยังมีกระเป๋าผ้าสีขาวที่ใส่เงินอยู่เนี่ยครับยังอยู่ที่เบาะหลังอยู่เลย
ค่ะ
แต่พอไปตรวจสอบหากล้องวงจรปิดตามเส้นทางซึ่งคาดว่ากระเป๋าน่าจะหล่นตามเส้นทางนี้
อืม
ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดไม่มีบริเวณนั้นครับ
โอ้โฮ
ก็เลยไม่สามารถรู้ได้ว่ากระเป๋าอาม่าไปหล่นตอนไหนอย่างไร ไม่เห็นเลยนะครับว่าใครเป็นคนเก็บไปด้วยนะครับ อาม่าก็เลยต้องวอนขอผู้ใจดีแล้วครับคนที่เก็บได้เนี่ยช่วยกลับมาคืนให้หน่อย อาม่าบอกว่าไม่เอาความใดๆเลยนะ
ค่ะ
แค่อยากจะได้เงินคืนเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนเหตุผลทำไมอาม่าถึงโอ้โหพกเงินสดเยอะขนาดนี้คนเป็นฝ่ายยังงงเลยนะ
ค่ะ
อาม่าพกเงินหกแสนแปดหมื่นจะเจ็ดแสนเนี่ย
อืม
อาม่าเขาบอกว่าถอนเงินสดออกมาจากบัญชีจำนวนมากเพราะว่าเห็นข่าวบอกว่าหากปล่อยเงินอยู่ในบัญชีจำนวนมากอาจจะหายได้
เออ
อาม่าไปเห็นข่าวฮะและข่าวนั้นก็เป็นข่าวที่ ไม่รู้ว่าข่าวจากไหนด้วยนะครับบอกว่าเงินจะหายได้เนี่ยก็เลยไปรีบเบิกออกมา ส่วนเงินที่จะเอามาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างอาม่าบอกว่าส่วนหนึ่งคือเงินที่เก็บหอมรอมริบมาตลอดเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเงินที่ลูกหลานมอบให้เนี่ยตั้งใจว่าจะเอาไปซื้อโลงศพบริจาคให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิดด้วย
อืม
แต่ว่าเงินมันดันมาหายซะก่อนนะครับนี่ฮะ